ช่องละครทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเนวาทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไพรโรธไพศาลวันที่30กรกฎาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้เน้น20เจาะ24 26และ28ชุดจับวิน20 468 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจาร,รย์ไพโรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกขังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ